ครับสวัสดีครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ ผมก็สิได้พาพี่พาน้องมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดลอบใหญ่เนาะครับเนาะ มาเบิ่งนำกันเบิ่งครับ ครับเราได้ไม้ไผ่มาแล้วเราก็ตัดเป็นสองท่อนเนาะครับเนาะ ท่อนหนึ่งนี่ ตัดยาววาหนึ่งเนาะครับเนาะ อีกท่อนหนึ่งน่ะตัดสองวา นี่แหละแต่ถ้าพี่น้องอยากได้ ใหญ่ได้กว้างก็ตัดยาวกว่าสองวาก็ได้เนาะครับ ตัวสองวานี่เอาไว้ที่เฮ็ดกรงมันเนาะครับเนาะ ตัววาหนึ่งนี่เอาไว้ที่เฮ็ด เฮ็ดไม้ยั่งหรือว่าเฮ็ดตอกยั่งเนาะครับเนาะ ได้แล้วครับพี่น้องครับตอกยั่ง ไม้ท่อนหนึ่งสิได้อยู่แปดอันเนาะครับเนาะ ต่อไปเราก็จะไปผ่า ผ่าไม้กงเนาะครับเนาะ ไม้กง ไม้ที่ยาวสองวาที่วัดไว้เนาะครับเนาะ ลอบใหญ่นี่มันสิมีอยู่สองแบบเด้อครับพี่น้อง มันสิมีแบบซิ่งกับแบบบ่ซิ่งเนาะครับเนาะ แบบซิ่งนี่คือว่าเก็บพับได้นะครับ แบบบ่ซิ่งก็คือว่า บ่สามารถเก็บพับได้ มาแล้วเราก็มานั่งเหลาพี่น้อง หนวดดีๆครับพี่น้อง นี่ครับเราแล้วก็จะได้ขนาดลักษณะจังซี่เนาะครับเนาะ แปดอัน นี่ครับลักษณะจังซี่ละ เนาะครับเนาะ เรากงเราไม่ยังแล้วเรียบร้อยเนาะครับ ต่อไปก็สิได้พาไปขึ้นเนาะครับเนาะขึ้นกง ใส่งานในเนาะครับเนาะ ถ้าติดตามถ้าเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง